Alright, Bobby Rich right here. Here we go again. Yeah. Uh-huh. Yeah.
ก็เพราะความจริงผู้หญิงเขาชอบคนรวยไม่ชอบคนหล่อก็น่าเสียดายที่ผมมีแต่ความหล่อ ความสัมพันธ์ของเราก็เลยไม่ได้ไปต่อ
Truth.
แต่ก็ยังคงคิดถึงเธอใจจดใจจ่อ ก็น่าเสียดายอุตส่าห์ให้เธอเป็นคนพิเศษ ในสายตาเธอผมมันก็เป็นแค่คนเปรตๆตอนเราออกเดทผมก็ให้เธอเป็นคนจ่ายผมผิดตรงไหน
What? Why?
ยังไม่เข้าใจ ได้แต่สงสัยตอนนั้นอาหาร ผมก็สั่งไม่มากไม่มาย แค่เนื้อวากิวกับไวน์มันก็เท่านี้
That's all.
จริงๆ ลืมบอกผมยังสั่งเหล้า Hennessy
Yeah, forget about it.
หน้าตาเธอดูไม่ค่อย happy ทั้งที่ก่อนหน้าเธอเองเป็นคน funny ผมเอ่ยปากถาม what you worry please talk to me she said nothing ไม่อยากถามอะไรไปมากกว่านี้อาหารไม่กินผมดื่มแต่ Hennessy ตอนนั้นอารมณ์ค่อนข้างจะดีผมโคตรชอบเลยบรรยากาศชิลๆ ส่วนเนื้อวากิวผมยังไม่กิน เพราะผมยังไม่หิวถึงคราวเช็คบิล เธอทำหน้าหงอยๆยื่นบิลให้ผมแต่ในกระเป๋าผมมีสองร้อย
Yeah.
ราคาที่บิลทำเธอสยองราคาทั้งหมดมันเกือบหมื่นสอง แต่ว่าตอนนั้นผมก็มีแค่สอง
สองร้อย
ผมบอกให้เธอจ่ายไปก่อนละกันถ้าหารคนละครึ่งมันก็ตั้งหกพัน
Yeah.
ถือว่าทำเพื่อความสัมพันธ์ของเรา แต่ผมไม่ชอบเอาเปรียบมื้อนี้เธอเลี้ยง มื้อหน้าเดี๋ยวผมเลี้ยงผัดกะเพรา
Uh-huh.
หลังจากวันนั้นและเธอก็หายไม่โผล่มาเลย แม้แต่เงา ผมยังสงสัยแต่ก็ทำได้แค่เดา หรือว่าจริงๆ ผู้หญิงเขาชอบคนรวย แต่ว่าผมก็หล่อพอตัว
Yeah.
ไม่รู้ทำไมไม่ว่าจะคบกับใครทุกคนก็เดินจากไป อันที่จริงผมก็กินไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเราออกเดทก็มื้อละหมื่นละให้เธอจ่าย
That's all.
แต่เธอกลับมาเรียกผมไอ้ควาย I don't know why
What?
หรือผมนั้นทำอะไรผิดไป ก่อนหน้านี้ก็คุยกันดีไม่เคยผิดใจ
Yeah.
ค่าผัดกะเพราผมก็ติดไว้ผู้หญิงที่เข้าใจเรา มันพอจะมีบ้างไหม เพราะผมก็ทำเพื่อเธอทุกอย่างตอนนั้นแทบวูบ เธอยื่นมือถือให้ผมถ่ายรูปให้เธอ ผมถ่ายแทบตายแต่เธอก็บอกว่าภาพมันเบลอ
Yeah. What?
ตอนนั้นเธอชวนไปเที่ยวคาเฟ่ไอเสียเย็ดเค
เย็ดแค่
ถ่ายรูปให้เธอก็ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนจนผมยืนหาว และข้าวที่สั่งมาก็ไม่ได้กิน เหมือนเธอจะฟินผมถ่ายรูปให้เธอไปห้าพันรูป
Whoa.
แต่ผมก็ยอมทำแม้ผมจะหิวข้าวแต่ผมก็ยอมทำเพื่อความสัมพันธ์ของเรา
Yeah.
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็หายทิ้งให้ตัวผมต้องเหงา Yeah.
อืมเข้าใจยากจริงเลยผู้หญิงเนี่ย